เอาละครับ สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมตอนนี้เราก็มาอยู่กับเซิร์ฟคูณกันอีกแล้วนะครับ ก็เป็นคูณล้านนั่นเองนะ แต่ว่าไม่ใช่เซิร์ฟเมื่อวานที่ผมไปเล่นนะ
Nice.
อันนี้มันก็เป็นอีกเซิร์ฟหนึ่งครับ แต่ว่ามันก็คูณนั่นแหละ โอเค ผมก็ได้มาเล่นสักพักหนึ่งเลยครับ เราก็ได้ครับระเบิดมา ผมก็จะไป raid บ้านนะครับ
Nice.
มาก็2คนนี่แหละครับทุกคน บอกเลยครับว่าบ้านที่ผมจะไป raid เนี่ยก็เป็นบ้านหลังใหญ่อยู่ครับทุกคนเลยก็มีเป็นป้อมปืนใหม่ด้วยนะ ก็เป็นป้อมไฟฟ้าครับ ไม่รู้ว่าผมจะ raid ได้เปล่า ผมก็จะลองไป test ให้ทุกคนได้ดูครับ โอเค บอกเลยครับว่าป้อมอันนี้เนี่ยมันโคตรแรงครับ มันยิงแบบว่านัดหนึ่งเนี่ยเราร่วงเลยครับ ใส่ชุดไฮแบบว่าเลือดเต็มเนี่ยประมาณ 270 เท่าที่ผมมีเนี่ยก็ร่วงเลยครับทุกคน โอ้โหโคตรแรงมากเลยนะ ป่ะเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราก็ขอไป raid กันก่อนนะทุกคนนี่ครับมอเตอร์ไซค์ไปเลย มันก็ไกลอยู่นะที่ผม mark นู่น โอเคไปครับ บอกเลยครับว่าสำหรับเซิร์ฟคูณล้านเนี่ยก็ไม่ใช่เรื่องง่ายครับ การที่เราจะไป raid บ้านเนี่ยเพราะว่ามันมีเหล็กเยอะไงมันก็อัปเกรดบ้านง่ายมากเลยนะครับ เอาเป็นว่าที่ผมก็ขอไปกันก่อนเลยกันครับนี่ไป2คนไม่รู้ว่าจะรอดเปล่านะ มันก็ไกลอยู่ครับ ตอนนี้เนี่ยเราก็มาถึงที่หมู่บ้านอะไรสักอย่างครับทุกคนก็มีหลายบ้านเลยนะ โอ้โห นี่ครับทำเป็นหมู่บ้านเลยวะ น่าจะเป็นบ้านรัสเซียนะเพราะว่าแถวนี้ผมก็เคยมาวิ่งเล่นอยู่นะป่ะ เอ้า โอ้โห ดูครับทุกคนมันคือป้อมไฟฟ้านะ โคตรโหดอ่ะโอ้โห มาที่ผมขอช่วยเพื่อนก่อนครับ นี่ไง บอกครับสมมติว่าผมขับผ่านมาคนเดียวเมื่อกี้ผมร่วงเลยนะเอ้า มันออกมาว่ะทุกคนชิบหายละ ตอนนี้เพื่อนผมก็เลือดน้อยนะว่าเพิ่งชุบไงเอาเพื่อนเห็นเปล่าวะเนี่ย ป่ะเอาเป็นว่าที่เราก็ขับมอเตอร์ไซค์หนีครับ โอ้โหมันจะเห็นเราเปล่าวะเนี่ยป่ะ เอ้าโอ้โห ชิบหาย โอเคมันไม่รู้เหรอวะเนี่ยโอ้โหป่ะ ผมน่าจะรอดเลยครับทุกคน นี่ครับป้อมโคตรแรงครับนัดหนึ่งนี่ร่วงเลย มาครับทุกคนตอนนี้เราก็มาถึงที่บ้านที่ผมจะ raid เลยนะก็บอกเลยครับว่าเป็นบ้านเหล็กไฮใหญ่ด้วยนะ ผมก็ขอสร้างพื้นก่อนเลยกันครับนี่ แถวรอบบ้านเนี่ยมันก็มีป้อมปืนด้วยครับป้อม AK แล้วก็เป็นป้อมไฟฟ้าด้วยครับ ได้แล้ว ไม่รู้ว่าผมจะ raid ได้เปล่าครับเพราะว่าระเบิดก็ยังน้อยไง โอเคโอ้โหป้อมปืนรอบบ้านนี่ครับ อันนี้เป็นป้อมปืน AK ครับเดี๋ยวผมก็ขอล่อก่อนแล้วกันครับ โอเคอุ้ยยิงเจ็บมากเลยว่ะ เอ๊ะ โอ้โหกระสุนอย่างเยอะเอาเป็นว่าที่ผมก็ขอสร้างเตียงแล้วกันครับเผื่อว่าผมจะตายนะ เราก็สร้างไปเลย โอ้โหป้อมเยอะจริงว่ะทุกคนป่ะเราก็ล่อไปเลยครับ มาครับทุกคนตอนนี้เราก็ล่อมาตั้งนานเลยครับซึ่งมันก็หมดป้อมเดียวเองนะตรงนี้ผมก็ขอเจาะก่อนแล้วกันครับ เพราะว่ามันก็จะพังป้อมไปด้วยนะ ปั๊บอันนี้ผมก็ใช้กระสุนแดงยิงครับมันก็ประมาณ3นัดนะครับ ปั๊บ โอเค ตอนนี้มันก็พังแล้ว แล้วก็ได้ประตูบนเลยครับ โอ้โหผมก็จะไปยังไงวะเนี่ยเพราะว่ามันมีป้อมไฟฟ้าไง ดูครับนี่เห็นปะโอ้โห ผมโดนนี่คือบอกเลยครับว่าผมล้มเลยผมก็ค่อยๆไปแล้วกันครับ โอ้โหตรงนี้ก็มี ไปครับเราก็ค่อยๆย่องไปนะ โอเคน่าจะรอดเลยครับ ตรงนี้มันเป็นทางลงแบบนี้ครับเอ้า โอ้โห โดนครับทุกคนนึกว่าจะรอดเลยครับบนนี้มันก็ถึงนะ เอ๊ะ เพื่อนเพื่อนอยู่ไหนเนี่ย เอาเพื่อนมาดิโอ้โหเพื่อนยังมาส่องนะ โอเค แล้วก็รอเพื่อนมาครับ เพื่อนตายเปล่าวะเนี่ย ไม่เป็นไรครับเมื่อกี้ผมก็สร้างเตียงเลยนะ มาดิเพื่อน โอ้โหโดนมันยิงแบบว่านัดหนึ่งนี่ผมร่วงเลยครับขนาดตอนนี้เนี่ยผมใส่ชุดเต็มครับทุกคนก็เป็นชุดไฮนะเลือดเต็มก็อยู่ที่270ครับยังตายนะโอ้โหโคตรจริงครับทุกคน นี่ โอเค มันลงได้อะ ผมก็ขอส่องดูก่อนแล้วกันครับผมว่าข้างล่างนั้นมันจะมีป้อมไง ระแวงจริงว่ะบ้านนี้เนี่ยป้อมโคตรเยอะ แล้วก็ขอปั๊มยาก่อนครับเลือดก็ยังไม่เต็มเลยนะ โอเค โหขนาดเลือดเต็มนะครับ270ก็ยังล้มนะโดนป้อมไฟฟ้าเนี่ยโคตรแรงว่ะ ตอนนี้เลือดเราก็เต็มแล้ว เราก็ค่อยๆย่องครับตรงนี้มีประตูครับทุกคน เอาป้อมตรงไหนวะเนี่ย โอเคครับก็ เราก็สามารถแปะระเบิด C4 ได้นะครับตรงนี้เนี่ย โอเคแปะไปเลยครับ4ลูก พังเรียบร้อยอุ้ย โอ้โห วางป้อม AK เลยครับทุกคนเดี๋ยวผมก็ขอไปปั๊มยาก่อนนี่ครับเยอะจริงว่ะป้อมบ้านหลังนี้เนี่ย โอเคเราก็ปั๊มไปก่อนครับทุกคน อย่างเยอะ ผมว่าผมน่าจะเรทได้อยู่นะบ้านหลังนี้เนี่ย เพราะว่ามันทำแบบนี้มันก็ไม่ประมาณ 3-4 ชั้นเองไงแต่นี้เราก็อยู่ชั้นที่2เลยไง โอเค ขึ้นมาเลยเพื่อนในผมก็จะไปยิงป้อมเลยนะถ้าเราไปล่อเนี่ยมันโคตรนานแน่นอนครับ มาแต่นี้เลือดเราก็ใกล้เต็มแล้ว โอ้โห ป้อมบ้านนี้บอกเลยครับว่าดุจริง มาเดี๋ยวเราก็เอาบ้องเลยก็ยิงไปเลยครับทุกคนถ้าผมล่อเนี่ยตั้งนานแน่นอนครับ โอเค มาอุ้ยป้อมสวยด้วยครับมี skin นี่มี skin เหรอ ประมาณกี่นัดวะเนี่ย โอเค2นัดครับทุกคน มามีป้อมอีกวะเนี่ย ผมก็ขอส่องหาก็แล้วกันครับเอ้า ป้อมซองว่ะนี่ไง อยู่ตรงนี้ด้วยครับ ป้อมลูกซองก็ไม่เป็นไรครับ เพราะว่า damage มันน้อยนะ โอเค ตรงนี้ก็ป้อมหนึ่งครับทุกคน เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราก็ขอยิงป้อมลูกซองต่อแล้วกันครับไม่งั้นผมก็จะลงไม่ได้นะ แล้วก็ยิงไปเลยไป บอกเลยครับว่ากระสุนบ้องผมก็นี่จะหมดแค่ป้อมนะนี่เราป้อมไปแบบว่าหลายนัดมากเลยเนี่ย ปั๊บ โอเคพังเลยครับ ตรงนี้มันก็มีอีกป้อมหนึ่งนะไปเราก็ ลองลงกันก่อนนะครับนี่ป้อมลูกซองระยะไกลเนี่ยเราก็ไม่ต้องกลัวก็ได้ครับเพราะว่า damage มันน้อยนะ โอเค ข้างล่างนี่มีป้อมต่อเปล่าวะเนี่ย เราก็ ไป ลงกันก่อนครับ ค่อยๆลงครับผมว่ามันมีป้อมนะ อุ้ย โอ้โหมีป้อมไฟฟ้าด้วยครับทุกคนตรงนี้เนี่ย แล้วก็ตรงนี้เป็นป้อม AK ครับ เอาเป็นว่านี่ผมก็ยิงป้อมเลยแล้วกันครับไม่งั้นเนี่ยเราก็จะลงไม่ได้นะมีป้อมไฟฟ้าว่ะโอ้โหจัดต่อแล้วกันครับทุกคน นี่มันก็จะได้พังไป2ป้อมนั่นเอง ผมว่า damage มันก็น่าจะถึงอยู่นะ เรียบร้อยครับแต่นี้มันก็พังไปแล้ว2ป้อมเลย ไม่รู้ว่ามีป้อมต่อเปล่า ผมก็ขอหาก่อนครับ ไป เฮ้ยที่ผมก็ขอ drop บ้องตรงนี้ครับผมว่าผมลงไปปุ๊บเนี่ยเจอป้อมเนี่ยผมไม่รอดนะ แล้วก็ขอลงไปก่อน เอ้ยป้อมลูกซองว่ะเอ้า ป้อมกึ่งมาด้วย ตรงไหนวะเนี่ย เอ้า อุ้ยข้างล่างนี้ครับทุกคนนี่ไง มันมีชั้นแบบว่าใต้พื้นด้วยนะ ไปเราก็ลงได้ครับนี่ ตอนนี้เราก็มาถึงชั้นของแล้ว มีกล่องอย่างเยอะเลยครับทุกคนบ้านหลังนี้เนี่ย โอเคโอ้โหป้อมมันยิงอะไรไปเนี่ย ตรงนี้มีถุงว่ะของอะไรวะเนี่ย อุ้ยเป็นไม้ครับทุกคน นี่ครับ ไม้เต็มเลย โอเค ตรงนี้มันมีประตูว่ะทุกคน ผมก็ขอดูของก่อนครับ ของมันเยอะแน่นอนครับนี่ โอ้โห ป่ะเดี๋ยวเราก็ค่อยจัดการแล้วกันครับเพราะว่ากล่องมันเยอะนะตอนนี้เราก็ขอหาบิวก่อนแล้วกันครับ โอเค อุ้ยป้อมลูกซองว่ะตรงนี้เนี่ย มาตรงนี้มันมีประตูครับที่ผมก็ขอเรทต่อครับก็กับ C4 นะ C4 เราก็พามันด้วยเนี่ย ไปครับ4ลูก เรียบร้อยแต่นี้เราก็เจอเครื่องปั่นไฟเลยครับ โอเคตรงนี้มีป้อมลูกซองครับทุกคน มา อุ้ยมีกระสุนอยู่ ตรงนี้ก็โล่งครับ โอเคตรงนี้ก็มีป้อมกึ่งครับทุกคน มาผมว่าน่าจะง่ายแล้วแหละสำหรับบ้านนี้เนี่ยแต่ว่ายังไม่เจอบิวเลยนะ ไม่รู้ว่ามันไปแอบบิวที่ไหนครับ บ้านผมว่าผมก็ต้องไประเบิดป้อมก่อนนะไม่งั้นเราก็จะเดินยากนะ ตรงนี้มีเปล่าอุ้ยตรงนี้มันสร้างแบบนี้ว่ะแสดงว่า อ้าวเฮ้ย มีป้อมกึ่ง ผมว่าในนั้นน่าจะเป็นบิวนะเอ้าอะไรวะเนี่ย โอเคโอ้โหไปทางไหนก็เจอแต่ป้อมครับทุกคนชิบหายเลย แล้วก็ขอครับยาครับเพราะว่าตอนนี้ผมก็มีแค่ผ้าพันแผลนะ มา มันจะเอาครับทุกคนผมก็ ขอเจาะแล้วกันครับนี่เรามี C4 ด้วยครับ ตอนนี้ผมว่าผมน่าจะเจอบิวเลยนะเดี๋ยวเราก็ระเบิดป้อมไปก่อน โอเคยังไม่พังเหรอน่าจะอีกลูกหนึ่งครับ โอ้โหเจ็บเลยครับโดนป้อมยิงเนี่ย ไปครับ แต่นี่มันก็พังไปเรียบร้อย แล้วก็ตรงนี้มันมีป้อมปืนกึ่งด้วยนะ ผมก็ยิงตรงนี้เลยแล้วกันครับ มาครับแต่นี้เราก็ได้เจาะไปเลยครับแต่ว่ามันโผล่ป้อมมาโอ้โหนี่ เยอะจริงครับบ้านหลังนี้เนี่ย มาก็ระเบิดไปครับทุกคน ไม่รู้ว่ามันจะสร้างบ้านทำไมนะอันนี้เนี่ยผมว่ามันจะเป็นบิวนะเราก็ รอดูก่อนแล้วกันครับ เราก็เจาะไปเลย ผมว่าบ้านหลังนี้เนี่ยไม่น่าเหลือห้องเลยครับก็นี่เป็นตรงนี้นะ โอเค อุ้ยยังไม่พังอีกอ่ะ หลายนัดอยู่ครับอันนี้เนี่ย โอเคเอ้า โอ้โหเป็นเครื่องปั่นไฟครับทุกคน แล้วบิวมันอยู่ไหนวะเนี่ย อุ้ยตรงนี้มีป้อมปืนกึ่ง โอ้โหชิบหายเลยครับบ้านหลังนี้ป้อมมันอยู่ไหนวะเนี่ย หรือว่ามันจะเอา ไม่ใช่ป้อมดิโอ้โหเริ่มมั่วเลยทุกคน ผมว่ามันน่าจะเก็บบิวในห้องแบบว่าปิดตายเลยนะ มันไปใส่ในพื้นหรือว่ายังไงวะเนี่ย โอ้โหไม่น่าเหลือเลยครับทุกคน ชิบหายแล้วบ้านหลังนี้เนี่ย โอเคนึกว่ามันจะเป็นบิวนะแต่ว่าเป็นเครื่องปั่นไฟว่ะ แล้วมันปิดทำไมวะเนี่ย โอเคเดี๋ยวผมก็ขอระเบิดป้อมก่อนแล้วกันครับเพราะว่า เราจะลงไปดูครับว่าข้างใต้นี้มันจะมีอะไรนะ นี่ บอกเลยครับว่าบ้านหลังนี้เนี่ยมันรวยป้อมว่ะ นี่ เอ้าทำไมแปะไม่ได้วะเนี่ย เอ้า โอ้โห โอเคครับตอนนี้ผมก็ไม่มียาด้วยนะไม่งั้นเราก็น่าจะรอบป้อมนะเพราะว่าระเบิดก็ไม่ค่อยมีอะไรไงตอนนี้เนี่ย โอเคโอ้โหบล็อกกันระเบิดบ้านหลังนี้อย่างเยอะครับ ไม่รู้ว่ามันเอาเบี้ยวไปแอบที่ไหนนะ เดี๋ยวเราก็ขอส่องดูก่อนแล้วกันครับผมว่าผมจะเจอนะ นี่ก็ขอเอาป้อมก่อนครับ ป้อมลูกซอง เราก็แปะไปเลย โอ้ยเกือบตายเลย มาครับตอนนี้ก็พังไปเลยครับแล้วก็แถวนี้น่าจะมีป้อมปืนกึ่งด้วยนะ เราก็ต้องระเบิดอย่างเดียวครับไม่งั้นเราก็จะลงไปไม่ได้นะ โอเคระเบิดยังไงวะเนี่ย นี่ไงมันอยู่ตรงนั้น เอาเป็นว่านี่ผมก็ไประเบิดต่อแล้วกันครับทุกคน ดูของในเตาครับทุกคนโอ้โหอย่างเยอะนะนี่ตอนนี้ผมก็ไม่ต้องไปเผาของเลยครับของเยอะเกิน โอเคตรงนี้มีป้อมปืนกึ่ง ปืนกึ่งเหรอ แล้วก็จัดไปเลย นี่ไง โอเคครับตอนนี้มันก็ระเบิดไปเรียบร้อยเลยครับ มา โอ้โหไม่มีบิวอ่ะทุกคน ตรงนี้ทำไมตู้เสื้อผ้ามันเยอะจังวะเนี่ยอ้าว หรือว่ามันจะแอบบิวแถวนี้วะ จะมีเปล่าวะเนี่ย ไม่น่ามีครับ เพราะว่าดูเหมือนกับมันเรียนไปแบบนี้หมดเลยนะ โอเค มันแอบตรงไหนวะเนี่ย มาลองส่องดูครับทุกคน โอเคครับ โอ้โห หายเลยครับบิวหลังนี้มันอยู่ตรงไหนวะเนี่ย โอ้ยถ้ามันแบบว่าไปแอบในห้องแบบว่าปิดตายนี่ผมก็ไม่รู้ว่าจะเจาะได้เปล่านะ เพราะว่าผนังไฮเนี่ยมัน12ลูกเลยนะถ้าเป็นลูกบ้องเนี่ย จบเลยครับบ้านหลังนี้ไม่รู้ว่าเราจะเรทต่อได้เปล่านะ เอาเป็นว่าที่ผมก็ขอส่องหาก่อนแล้วกันนะผมว่าเราจะเจอเหมือนกับเป็นเบาะแสดีๆนะก็ค่อยเรทครับตอนนี้ก็ขอหาก่อนแล้วกัน ตอนนี้เนี่ยเราก็กำลังโดนดักครับเพราะว่ามันมีคนรู้ครับว่าเรากำลังเรดบ้านอยู่ตรงนี้นะมันก็เอาฮอมาบินประมาณ2ลำครับแล้วก็มีมอเตอร์ไซค์ด้วยชิบหายครับ เราจะรอดเปล่าวะเนี่ยตอนนี้ผมก็มาแค่2คนไง โอ้โหฮอ2ลำแล้วก็มอเตอร์ไซค์ด้วยเนี่ยน่าจะหลายคนนะครับทุกคน ป่ะเอาเป็นว่าที่ผมก็ขอแอบแถวๆนี้ก่อนแล้วกันครับ ตอนนี้เนี่ยผมว่ามันน่าจะจอดฮอเลยครับผมว่าไม่มีเสียงเลยนะแล้วก็มีเสียงมอเตอร์ไซค์มาเพิ่มด้วยครับ โอ้โห พวกมันก็น่าจะเรียกพวกนะครับผม โอเคเราก็ดักไปนะ ผมว่าถ้าผมออกไปเนี่ยไม่น่ารอดนะนี่มีการสตาร์ทมอเตอร์ไซค์ด้วยครับ โอเคเราก็ขอแอบในนี้ก่อน บอกเลยครับว่าถ้าพวกมันเข้ามาเนี่ยพวกมันก็ไม่น่าเหลือนะเพราะว่าเรารอดักอยู่นะนี่แต่ว่าถ้าผมออกไปผมก็ไม่น่ารอดนะเพราะว่าพวกมันก็หลายตัวครับทุกคน โอเคเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราก็ ขอแอบในนี้ก่อนแล้วกันครับนี่ในนี้ก็เหมือนกับเป็นบ้านของเรานะครับเพราะว่าเราเพิ่ง raid มาไง ว่าก็ยังไม่เจอบิวนะ ป่ะแล้วก็แอบแถวๆนี้ก่อนแล้วกันครับทุกคน โอเค โอ้โห นี่มีการยิงด้วยครับก็ น่าจะเป็นเสียง M4 ครับ จบเลยครับจังหวะนี้ไม่รู้ว่าผมจะไป VS กับเท่าไหร่วะเนี่ย โอเคเราก็ อยู่ในนี้ก่อน มาเราก็เหมือนกับมีเสียงเดินมาครับ เราก็ดักมาตั้งนานเลยนะก็ยังไม่เห็นลงมาครับหรือว่าพวกมันจะกลัววะเนี่ย นี่ก็รอไปครับทุกคน นี่ลงมาบอกเลยครับว่ายิงแน่นอนตรงนี้เนี่ยน่าจะยิงได้แหละ เย้ ตรงนี้มันก็ส่องไม่ได้วะไม่รู้ว่าทำไมนะ ตามนี้ผมว่าบ้านหลังนี้ผมก็ไม่น่าเจอบิวเลยแหละเพราะว่าผมก็หาครับมันก็มีแค่ผนังแบบนี้นะถ้าเราเจาะไปเนี่ยมันก็ใช้ระเบิดเยอะอยู่ โอเคก็รอพวกมันลงมาครับทุกคน เอา โอ้โหตอนนี้เซิร์ฟเวอร์ก็ปรับปรุงครับชิบหายละ โดนครับทุกคนเราก็กำลัง raid บ้านด้วยว่ะ โอเคเอาเป็นว่าถ้าเซิร์ฟเปิดปุ๊บเนี่ยผมก็จะรีบเข้ามานะแล้วก็ไปยิงพวกมันนะโอ้โห ปรับปรุงได้ไงวะเนี่ย ตอนนี้เนี่ยเกมก็เข้ามาได้เรียบร้อยครับซึ่งเราก็ อะไรวะเนี่ย เพื่อนโดนระเบิดอ่ะอ้าวเพื่อนเข้ามาแล้วอ่ะ นี่ไงระเบิดอะไรวะเนี่ย โอเคครับเดี๋ยวเราก็จะรีบออกไปครับเพราะว่าไม่รู้ว่าพวกมันจะเข้ามายังนะบอกเลยครับว่าเซิร์ฟเวอร์ปรับปรุงก็ประมาณ1ชั่วโมงครับผมก็รอมาตั้งนานนะทุกคนแต่นี้เราก็เข้ามาได้แล้ว บอกเพื่อนไปครับว่าเราจะต่อหัว มาเพื่อน ผมว่าพวกมันไม่รู้ว่ามันจะเข้าเปล่านะเพราะว่าอันนี้ผมเข้ามาไวมากเลยครับผมก็รออัปเดตปุ๊บแล้วก็กดเข้ามาเลย โอเค มาเพื่อน ปีนโอเคปีนได้เลยครับ มาเราก็จะลองออกกันเลยครับวัดดวงเอาไม่รู้ว่าพวกมันจะอ่อนเปล่า โอเคตรงนี้มีป้อมซองว่ะ นี่ไง เราก็ออกกันเลยครับ ผมว่าพวกมันไม่น่าอ่อนอ่ะอันนี้ผมก็กดเข้ามาเลยนะ ขอปั๊มยาก่อนแล้วกันครับ โอเคเพื่อนบอกอะไรเนี่ย raid ต่อเพื่อนยังไม่จบแค่นี้บอกเลยครับบ้านหลังนี้ผมก็ต้อง raid ต่อแน่นอนตอนนี้ก็ขอไปยิงพวกมันก่อนนี่ไงอุตส่าห์จะมาล้อมเรา โอ้โหดีครับที่เซิร์ฟเวอร์ปรับปรุงนะ ตอนนี้เราก็เห็นฮอจอดครับ ทางนี้กระสุนป้อมก็หมดไปแล้ว นี่ไงครับพอสองลำครับแสดงว่าต้องอยู่แถวนี้แน่นอนโอเค ในนี้มีคนนอนด้วยครับ ประมาณนี้ครับทุกคน มีคนนอนว่ะอันนี้หนึ่งคนเลยครับในบ้านมีเปล่า อันนี้มันกำลังสร้างบ้านนะ โอเคครับในฮอนี้มีเปล่า ไม่มีครับ ตรงนี้หนึ่งคนครับทุกคนสองคนเลยครับนี่เดี๋ยวเราจะดูกันครับว่ากี่คนมีไดนาไมต์ลูกบ้องอุ้ยแม่บ้องได้อยู่ครับโอ้โห นี่ไงของอย่างเยอะเลยครับ พวกนี้มันรวยจังวะเนี่ย โอเค โอ้โห มาชุดเต็มเลยครับทุกคน ป่ะเราก็ได้ไดนาไมต์มาเพิ่มว่ะ เอาเป็นว่าผมก็ขอยิงเลยกันครับนี่ยิงคอไปเลย มา สองคนเองอ่ะไม่น่าใช่ครับเพราะว่าเมื่อกี้เหมือนกับมีเสียงเดินหลายคนมากเลยนะ อันนี้ก็อุ้ย QBZ เต็มตัวเลยครับทุกคน โอเคอุ้ย อ้าวทุกคนครับตอนนี้ผมว่าผมยิงใครวะเนี่ยแอดน่ะ ชิบหายเลยครับทุกคนป่ะเอาเป็นว่าที่ผมก็ขอไปสร้างเตียงก่อนนะครับนี่แล้วตอนนี้เราก็รวยแน่นอนครับทุกคน โอเค โอ้โหขอไปเอาก่อนครับ ได้ไงวะเนี่ย มันเป็นแอดเหรอวะ นี่ครับดูลูกบ้องดิเกือบแสนลูกโอ้โห โอเค อุ้ยเหล็กคาย นี่ครับเยี่ยมเลย เอาเป็นว่าที่ผมก็ขอเรียกเพื่อนมาก่อนครับ นี่บอกนะครับว่าบ้านหลังนี้เนี่ยไม่เหลือแน่นอนเพราะว่าเรามีลูกบ้องเยอะขนาดนี้ไงเป็นแสนลูกครับ นี่ อิ่มเลยครับรอบนี้ยิงแอดได้วะเนี่ย โอ้โหแอดมันจะมาเล่นเราอ่ะ นี่ครับมาล้อมบ้านนี่ดีครับที่เซิร์ฟรีนะไม่งั้นผมไม่รอดนะเพราะว่ามันยิงไม่เข้าไง โอเคครับแล้วก็ขอสร้างเตียงให้เพื่อนแป๊บ นี่มาเลยเพื่อนเดี๋ยวเราก็ไปถล่มบ้านกันนะได้ลูกบ้องเยอะขนาดนี้เนี่ย มาแต่นี้เราก็เจอคนนอนอีกคนนึงครับ โอ้โห3คน ก็ในบ้านมีเปล่า3คนครับโอ้โหเมื่อกี้น่าจะเยอะกว่านี้นะไม่รู้ว่าไปนอนที่ไหนบ้างนะ นี่ครับ นี่ลูกบ้อง999เลย บอกเลยครับว่าเราใช้ไม่หมดแน่นอนผมก็จะมาถล่มให้ทุกคนได้ดูเลยครับเซิร์ฟนี้เนี่ยเจอแอดว่ะ เนี่ยไม่ใช่คนทั่วไปแน่นอนครับเพราะว่ามีของเยอะขนาดนี้นะ นี่ใครจะพากันครับลูกบ้อง999เนี่ยเมื่อกี้ผมก็เล่นมาตั้งนานนะครับกว่าจะครับประมาณ60ลูกประมาณนี้ครับ โอ้โหอันนี้เป็นแสน โอเคดูดิกระสุน999นี่ครับทุกคน ของเยอะจริงว่ะ มาเพื่อน เดี๋ยวเราก็ขอแบ่งแบบบ้องครับแล้วก็ไปถล่มบ้านให้ทุกคนได้ดูนะก็เป็นบ้านหลังนี้ครับจะดูว่ามันจะเก็บบิวที่ไหนนะ อันนี้เราก็สร้างก่อนครับผมจะตั้งเป็นป้อมปืนครับ ผมว่ามันจะมีคนมาไง เราก็วางบิวไปเลย มา แล้วก็วางป้อม AK ครับโอ้โหได้ป้อม AK มาด้วย วางไปเลยครับทุกคนบอกเลยครับว่ารอบนี้เรารวยยิงแอดได้อะ นี่ไง โอเค เรียบร้อยครับตอนนี้เราก็ตั้งป้อมไปเรียบร้อย ป่ะ ตอนนี้เนี่ยผมก็ได้แบ่งลูกบ้องมาเลยครับแล้วก็ยิงไปเลยบอกเลยครับว่าบ้านแถวนี้เนี่ยผมจะเก็บให้หมดเลย มาดิ จะดูกันครับว่าบิวบ้านหลังนั้นเนี่ยมันอยู่ที่ไหนกัน โอเค อันนี้บ้านอะไรวะเนี่ยมันจะเก็บบิวอ่ะวะเนี่ยแล้วก็ขอยิงไปก่อนครับ นี่ถล่มไปเลย เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราก็ไปเล่นบ้านใหญ่ดีกว่านะเมื่อกี้ลูกบ้องเราหมดไงเหลือประมาณไม่กี่ลูกครับนี่ในที่สุดเราก็ได้ลูกบ้องมาเป็นแสน ผมก็เจาะไปยาวๆครับรอบนี้เราก็ไม่ต้องสนใจครับว่าลูกบ้องจะหมด โอเคเจาะไปเลยครับตรงนี้เนี่ยผมก็จะเจาะไปกลางบ้านไปเลย มา ไม่รู้ครับว่าผมจะใช้กระสุนหมดเปล่านะ นี่ มาครับทุกคนตอนนี้เราก็ได้เจาะบ้านมาเลยครับซึ่งหาบิวไม่เจอครับไม่รู้ว่าอยู่ไหนนะดูดิ โอ้โหชั้นการระเบิดก็เกือบจะหมดเลยครับ โอเคไม่รู้ว่ามันแอบไปแอบที่ไหนนะโอ้โห เอา เรียบร้อย แต่นี้เราก็เจอเลยครับมันแอบหลังตู้เสื้อผ้าได้ไงวะเนี่ย โอ้โห นี่ครับโคตรเนียน ประมาณนี้ครับบิวมันก็เป็นสีฟ้าด้วยครับมันก็เข้าดีกับเหล็กไฮนะกำแพงไฮครับ นี่เนียนตาเลยครับทีนี้เนี่ยโอ้โหผมหาตั้งนานครับดูผมเจาะบ้านเดี๋ย นี่ไงหมดไปครึ่งบ้านครับกว่าจะเจอที่ไหนได้มันแอบหลังตู้ โอเค ผมก็ขอดูของครับ ในที่สุดเราก็ได้บิวมาแล้ว นี่ไง เอ้ามันติดบิวอันไหนวะเนี่ยน่าจะเป็นบิวบ้านข้างหน้านี้ครับ เราก็ไปเจาะต่อแล้วกันครับนี่ บอกเลยครับว่าลูกบ้องเยอะ มา โอ้โหเมื่อกี้ผมก็เกือบจะได้บิวเลยเนี่ยถ้าผมแบบว่า ไประเบิดตู้มันใช่เดี๋ยวเป็นตู้เสื้อผ้านะ โอ้ มาทุกคนตอนนี้เราก็ได้ระเบิดตู้แบบว่าบิวนอกบ้านนะ เป็นบิวเชื่อมแล้วก็ได้ยึดบ้านมาแล้ว นี่ไง โอ้โหมันแอบโคตรเนียนเลยครับทุกคน ดีครับที่แบบว่าผมไประเบิดนะ นี่ผมก็เอะใจแบบว่าตอนแรกแล้วแหละเห็นแบบว่ามันมีตู้เยอะไง ไหนที่สุดเราก็เจอมาเลยครับทุกคนก็ไม่เป็นไรนะเป็นลูกบ้องฟรีเป็นลูกบ้องแอดมินนะครับ นี่เป็นแอดเซิร์ฟนี้ว่ะ โอเคไม่รู้ว่าเราจะไปเล่นอะไรดีครับลูกบ้องมีเยอะขนาดนี้เนี่ย นี่ขอจัดไปเลยมีการจะสร้างบ้านแคมป์ด้วย โอเค นี่ครับดีครับที่แบบว่าเซิร์ฟมันรีก่อนนะมันเซิร์ฟมันอัปเดตไงไม่งั้นผมว่าผมไม่น่ารอดนะ นี่มีแอดมินจะมาเล่นเราด้วยวะทุกคน มีตัวนอนอีกตัวหนึ่งครับ นี่มีของเปล่า โอเคมีหลอดยาโอ้โหอาหารเป็นหมื่นครับ นี่พวกนี้เป็นแก๊งแอดมินว่ะ โอเคกระสุนเป็นหมื่นเป็นแสนบอกเลยครับว่ารอบนี้เนี่ยผมรวยแน่นอนครับ นี่ผมว่ามันก็น่าจะมาตามล่าบ้านผมนะเดี๋ยวเราก็ต้องรีบแบบว่าไปใช้ของ โอเค แล้วก็ปั๊มยาไปครับอุตส่าห์ได้เข็มฉีดยามาโอเคครับก็เป็นไงกันบ้างครับสำหรับคลิปนี้เราก็มา raid บ้านเซิร์ฟโซเชียลครับก็ได้ของมาประมาณนี้เลยครับในบ้านผมก็ยังไม่ได้ไปดูนะครับว่ามีของอะไรบ้างนะนี่เราก็เก็บของในตัวครับก็น่าจะเป็นตี้แอดมินว่ะ ว่าของมันเยอะเกินไงไม่น่าเชื่อครับไม่น่าจะเป็นผู้เล่นธรรมดาครับโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ถ้าใครชอบก็อย่าลืมฝากกดไลค์ด้วยนะครับไปครับผม